seaways น้ำยาล้างห้องน้ำเดี๋ยวผมจะฉีดล้างพื้นห้องน้ำให้หมดเลยนะครับ หัวนี่ปรับได้นะครับจะเอาเป็นฟองโฟมแบบนี้ก็ได้จะเอาเป็นฟองสเปรย์แบบนี้ก็ได้ แต่เพื่อความไวนะผมจะขัดพื้นห้องน้ำนะครับผมถอดหัวสเปรย์ออกเลยนะแล้วผมก็จะราดเลยคราวนี้ ไป เอาแบบหมดขวด แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บนึงนะแล้วก็เริ่มขัดได้เลยนะครับ ขัดทำความสะอาดพื้นห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พื้นก็กลับมาขาวสะอาดเหมือนเดิมแล้วนะครับนี่ทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะแค่ฉีดลงไปแล้วก็ขัดนิดนึงนะครับพื้นก็จะกลับมาสะอาดเหมือนเดิมนะครับทำความสะอาดได้ง่ายด้วยน้ำยา seaways นี้เลยนะครับอยากได้น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำดีๆแบบนี้กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับแล้วการทำความสะอาดห้องน้ำก็จะง่ายขึ้นนะครับ